นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเราทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา
เทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธ เปรียบดังดุจปลูกฝังการศึกษา นักเรียนดีมีคุณธรรมนำปัญญา เพื่อนำพาการศึกษาให้ก้าวไกล เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม พร้อมก้าวนำมาตรฐานการสมัย บริการชุมชนด้วยหัวใจ ส่งเสริมให้มีความรู้คู่ปรัชญา น้ำเงินแทนเข้มแข็งไปทุกก้าว ส่วนสีขาวคุณธรรมนำคุณค่า วิชาการก้าวไกลพัฒนา เราภูมิใจเชิดชูค่าสถาบัน สวัสดีค่ะ นักเรียนสายชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูณัฐกานต์ กล่อมกูลนะคะ จะมาสอนในหน่วยที่ เก้า เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งเป็นการสอนชดเชยช่วงโควิดนะคะ ที่พวกเราทุกคนประสบปัญหากันอย่างใหญ่หลวงนะคะ คุณครูก็ต้องฝากนักเรียนนะคะ ขอโทษผู้ปกครองมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ที่อาจจะบริการไม่ประทับใจนะคะ ถ้าทางโรงเรียนทำอะไรที่ทำให้ผู้ปกครองนะคะ ไม่พอใจ ไม่ประทับใจ ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ขอนักเรียนทุกคนนะคะ ได้มาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ เก้า นะคะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ซึ่งคุณครูหวังว่าหลังจากเรียนจบหน่วยเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ ไปเลย ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง Sufficiency Economy ต่อไปเรามาดูตัวชี้วัดชั้นปีกันนะคะ หนึ่ง อธิบายหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงและนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง สอง อธิบายความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการเรียนรู้กันบ้างนะคะ ข้อ หนึ่ง ปฏิบัติตนตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม ข้อ สอง มีความสามัคคีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่มาของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำรัสชี้แนวทางการดำเนินชีวิตแก่พสกนิกรชาวไทยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ทรงเน้นย้ำเพื่อให้อยู่รอดและสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆค่ะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทางสายกลางประกอบด้วยสามห่วง สองเงื่อนไขนะคะ ห่วงแรกก็คือพอประมาณ ห่วงที่สองก็คือมีเหตุผลและห่วงที่สามก็คือมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะคะ สองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ซึ่งจะนำมาสู่นะคะ ชีวิตเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมนะคะ และ ทำให้เกิดความสมดุลมั่นคงยั่งยืนระยะ ความพอประมาณนะคะ ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นนะคะ เช่น การผลิตและการบริโภคที่อยู่ระดับที่พอประ ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับของความพอเพียงนั้น จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผลโดยพิจารณาจากเหตุผล ปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้น จากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวนะคะ หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่เกิดขึ้นโดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ของสถานการณ์ต่างๆ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้และไกล ต่อไปเรามาดูสองเงื่อนไขนะคะ เป็นเงื่อนไขของการตัดสินใจและการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ให้อยู่ในระดับพอเพียงนั้น ต้องอาศัยทั้งความรู้และคุณธรรมเป็นพื้นฐานนะคะ ซึ่งอยู่บนเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรมค่ะ เงื่อนไขคุณธรรม เงื่อนไขคุณธรรมที่จะต้องเสริมสร้างประกอบด้วยมีความตระหนักในคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต และมีความอดทน มีความเพียร ใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต ไม่โลภและไม่ตระหนี่ ซึ่งถ้าเราต้องการเป็นเด็กที่มีเสน่ห์เราจะต้องมีสามอนะคะ สามอหรือสามอ่อนก็คือ หนึ่ง อ่อนน้อม สอง อ่อนหวาน สาม อ่อนโยนค่ะ แนวปฏิบัติโดยรวมที่คาดว่าจะได้รับนะคะ จากการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ คือการพัฒนาที่สมดุลและยั่งยืน พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม ซึ่งนักเรียนจะต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงด้วยสติสมาธิและปัญญานะคะ ซึ่งเรามีกิจกรรมนะคะที่หลากหลายที่มารองรับ สำหรับส่งเสริมให้นักเรียนพร้อมรับการ ต่อไปเรามาดูงานที่จะ ได้รับมอบหมายจากคุณครูในวันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังคลิปไปแล้วนะคะ ให้นักเรียนอ่านเนื้อหาใบความรู้ที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ตลอดจนสืบค้นได้ทางเว็บไซต์ที่ครูได้ระบุไว้ในใบงานนะคะ นักเรียนเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้เลยนะคะ หรืออาจจะศึกษาจากสื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆที่นักเรียนสามารถสืบค้นได้จากที่บ้านนะคะ แล้วหลังจากที่สืบค้นแล้วนักเรียนก็จะต้องมาทำใบงานที่ หนึ่ง สอง และ สาม นะคะ โดยส่งเข้าโน้ตในห้องรายส่งงานค่ะ ต่อไปนะคะ การวัดและประเมินผลนะคะ เราจะประเมินผลจากใบงานทั้งสามใบงานนะคะ ซึ่งใบงานแต่ละ ใบนะคะ จะมีคะแนน ระดับคุณภาพนะคะ บอกก็คือมีระดับ ดีพอใช้แล้วก็ปรับปรุงค่ะ ค่ะ ก็มาถึงโอกาสสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ก็ต้องจบการนำเสนอนะคะ เรื่องราวบทเรียนของเศรษฐกิจพอเพียงไว้เพียงเท่านี้นะคะ ด้วยความรักและห่วงใยนะคะ ขอได้รับคำขอบคุณจากนายเดชจงรักพงเผ่า ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลหนึ่งขจรเนติยุทธค่ะ สวัสดีค่ะ